สวีดัสสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเดิน ดูบรรยากาศตลาดริมคลององค์พ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ
Wow.
ซึ่งตลาดตรงนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด long weekend นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ดูแดดข้างนอกครับ อากาศคือร้อนมากครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดแล้วครับ นี่ครับ ตลาดริมคลองพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ บรรยากาศ วันอาทิตย์นะครับ นี่ครับ เวลาเปิดปิดก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เราก็เดินเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ เป็นร้านขาย ข้าว ผลไม้นะครับ ฝั่งนี้ ผลไม้อบแห้ง นี่ขนม เขาเรียกขนมอะไรวะ ขนมโบราณอะลูกกวาด ก็ผลไม้อบแห้งนะครับ ตรงกลางเขาจะมีโต๊ะให้ นั่งทานนะครับ ตรงกลางถนน เป็นร้านขายน้ำครับ เป็นข้าวเกรียบครับ ร้านบะหมี่ยักษ์หมูแดง ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับจากที่ดู ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยง พอดีนะครับ เป็นน้ำตาลสด นะครับ กล้วยทอดครับ ลูกชิ้นปิ้ง ทอด มัน ตรงกลางก็จะมีเป็นเวที นี่ครับ เวทีกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานเดินไปครับเดินไปศาลพันท้ายนะครับผม
ไม่แม่กินให้หมดนะ
ตลาด จุดหนึ่งครับ เดินไปดูตลาดฝั่งนู้นครับ นี่ก็จะเป็นร้านขาย ขนมโบราณครับ ย่างก็มี ขนมชิ้นเท่าไหร่ครับพี่
4 ชิ้น 50ค่ะ
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
นี่ของแพงค่ะของแพงวุ้นมะพร้าวลูกตาล
ชิ้นละกี่บาทนะ4 ชิ้น
4 กระทงชิ้นเดียว13ถ้า4 ชิ้น 50
เอาผสมกันได้ใช่ปะ
ค่ะผสมกันได้หมด
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบเหรอ ผมเอา4ชิ้นก็ได้เอานี้ ชิ้นหนึ่ง อันนี้ตะโก้ป่ะครับ
ค่ะตะโก้หมดเลย
อ๋อ
ตะโก้ทุกชิ้นเลยค่ะ
เอาตัวนี้ครับ
นี่อันนึงเนาะ
ก็อันนี้อะไรครับนี่
อันนี้เป็นสาคูอัญชัน อันนี้สาคูใบเตย อัญชันก็คือใช้ดอกอัญชันต้มเอาน้ำมัน
อันนี้
ข้าวเหนียวดำข้างล่างเป็นกะทิ
อันไหนอร่อยสุด
อันนี้คือมันม่วงอันนี้คือ อัญชันวุ้นมะพร้าวลูกตาล
เอามันม่วงครับมันม่วงชิ้นหนึ่ง
นะ
เอามันม่วงชิ้นหนึ่ง4 ชิ้น 50เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ4 ชิ้น 50 บาท มีแคบหมูนะครับ ส้มตำ กุ้งเผาครับ ก็ขนมจีน เมื่อก่อนเหมือนคนจะเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีงานกาชาดสมุทรสาครด้วยหรือเปล่าช่วงนี้ คนเขาก็เลยไปเดินที่นู่นหมด นี่ก็ร้านขนม โบราณครับ ยำช้างน้อย ก็เป็น เห็ดสะดุ้งครับ
ยำเลยหรือแยกน้ำยำกลับบ้านดีคะ ยำเลยยำเลย ซื้อน้ำเปล่า
ขนมบัว ขนมครก ท้ายๆก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วครับ ท้ายตลาด สองฝั่ง ขายต้นไม้ครับ แว่นตา ก็เสื้อผ้า ของเล่นครับ ขายกางเกง ชุดทหารครับ สุดแล้วครับทุกคน สุดแล้ว มีประมาณนี้ครับ ก็มันจะมีตรงกลางตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็น เหมือนร้านอาหาร มีคลองอยู่ตรงนี้นะครับ มีแคร่ให้นั่ง โอ้ ปลาเยอะเลยครับ ปลา เห็นไหมครับ เพียบเลย เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับ โอ้คนเยอะอยู่นะครับข้างใน บรรยากาศร่มรื่นเย็นดีครับ โอ้คิวเยอะจัง คนเยอะอยู่ คนต่อคิวสั่งก๋วยเตี๋ยวเยอะอยู่ครับ ข้างในก็จะมีพวก ร้านอาหารนะครับ นี่จะเป็นร้านนวด ร้านนวดแผนไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นก๋วยจั๊บเรือนะครับ จั๊บเรือ กระเพาะปลานะครับ ส้มตำ ไก่ทอดนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ เดี๋ยวไปหาที่ นั่งกิน ข้าวดีกว่าครับทุกคนหาอะไรกินก่อนนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวจะลองกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับ20 บาทครับเราก็จะมาสั่ง ไปเมนูตรงนี้นะครับ สั่งนะครับ
ไม่ได้แค่นี้หรอ
ได้ครับทุกคน ครับ
ต้มยำ
โอเคครับทุกคนได้มาแล้วครับ นี่ก็จะเป็น เส้นเล็ก น้ำตกหมูนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่ ต้มยำโบราณนะครับ ชามละ20 บาท2 ชามครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวมากินกันครับ โอเคครับทุกคนกินกัน ใช้ได้ครับอันนี้ผมกินแบบไม่ปรุงนะครับเป็นน้ำตกหมูครับตรงนี้20 บาทอะ คีบประมาณ2 คำหมด จะอร่อยนะครับคน ซื้อเยอะครับร้านนี้ หมดละ20 บาท
Okay.
กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำต่อครับ20 บาท นี่น่าจะไม่ใช่ต้มยำครับน่าจะเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยว โบราณครับ จะจืดนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ปรุงครับจริงเขามีให้ปรุงแต่ขี้เกียจ นะ <coughs> อิ่มแล้วครับทุกคน2ชาม นะครับทุกคน ข้าวเสร็จแล้วก็เอาอาหารให้ปลาครับให้อาหารปลากัน ถุงละ25 บาทนะครับ ดูสิจะมากินไหม เยอะ ปลาเนี่ย ดูดิ เยอะครับ เยอะมาก ต่อแถวซื้อไอศครีมครับอากาศร้อนๆแบบนี้ ของผมเอาแบบใส่กลวยครับผม แบบ20นี่คือช็อกโกแลตเหรอ เอา20ครับช็อกโกแลต นี่ครับทุกคน มีหลายราคานะครับ ครับ มะพร้าว อากาศแบบนี้ ไอติมเท่านั้นครับ ร้อนจัด สดชื่น
ได้นะครับพี่มีกะปิหวานปลาร้าปลาหวานชิมดูก่อนได้เลยนะครับพี่ไปเลยจ้ะพี่
ชุดละ 40แบบไหนครับ
ชุด
แบบนี้เหรอ
40แบบนี้ครับพร้อมน้ำจิ้มเลือกได้เลยอันนี้50
อันนี้อะไรอ่ะ
บาทครับเป็นเบาใต้
มะม่วงเบาเหรอ
ใช่ครับพี่ ชิมไหม
เอาชุดหนึ่งก็ได้ครับ นี่เหรอพี่ลองชิมหน่อยครับ
ชิมได้เลยพี่
อันไหนเป็นน้ำปลาหวานนี่ปะ
อันนั้นกะปิปลาร้าน้ำปลาหวาน
อ๋อ
98 บาท ได้จ้า ขอบคุณนะครับ
เอาชุดหนึ่งครับ
ได้ครับพี่เอามะม่วงเบาหรือว่าแก้วขมิ้นดี
มะม่วงเบาครับ
ได้ครับน้ำจิ้มอะไรดีครับกะปิปลาร้าปลาหวาน
เอาน้ำปลาหวานครับ
น้ำปลาหวานพี่50 บาทครับ
นี่ครับทุกคน ซื้อข้าวเกรียบดีกว่า อันนี้ถุง30เหรอครับ
ค่ะ
เอาถุงหนึ่งครับผม
เอาไปสองถุงไหมสองถุง50
ของถุง50อ่ะได้ครับ
ค่ะ เอาอะไรดีบ้างอันนี้กุ้งปาปริก้ากุ้ง spicy ปลากุ้งดั้งเดิมเผือกฟักทอง
เอาปลาถุงหนึ่งแล้วก็ ข้าวเกรียบอะไรนะปลา
spicy ค่ะอันนี้กุ้ง spicy กุ้งปาปริก้า แล้วก็กุ้งดั้งเดิม
แบบธรรมดามันเป็นแบบไหนแบบ
อันนี้ค่ะธรรมดากุ้งธรรมดา
เอาถุง50เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปครับทุกคนกลับบ้าน ร้อนมาก